ใหม่ ถ้าเรื่องนี้ผ่านไปได้ด้วยดี เฉินจุนยูจะต้องซาบซึ้งในตัวเราแน่ๆ และเราก็จะได้อยู่ด้วยกัน การจัดการชู่หยุนนั้น มันช่างง่ายดายแค่นิดเดียว อาจารย์โจ เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับคุณด้วยครับ นี่อาจารย์ว่างถึงขนาดมายุ่งกับเรื่องคนอื่นขนาดนี้เลยเหรอ แก ชู่หยุน พวกนายได้ยินแล้วใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ นี่เธอตกลงแล้วเรื่องเป็นยังไงทำไมเธอถึงได้ไปที่ร้านนั้นล่ะ พอดีฉันเบื่อก็เลยไปเที่ยวเล่นที่ร้านนั้นสักหน่อยแต่โชคร้ายเจออาจารย์ชูก็เลยถูกบ่นใหญ่เลย แล้วเขาก็ลากฉันกลับหอ ไม่พูดเรื่องจริงออกไปดีกว่านะ แค่นี้แหละนะ ไม่คิดเลยว่าหน้าหงอยอย่างเจ้าชุยจะไปเที่ยวที่แบบนั้นด้วย ในเมื่อทุกคนดูจะสนใจเรื่องนี้กันมาก งั้นก็ไปเรียงความมาให้ครู หัวข้อคือความเห็นของฉันต่อจากข่าวลือในบริษัท เอ้ย ในบริบทปัจจุบัน ให้นำมาส่งพรุ่งนี้ ถ้าใครไม่ส่ง ครูจะโทรแจ้งผู้ปกครองเรียงคน ไม่ คุณลองดูเอาเองแล้วกัน มีเอกสารเรียกร้องให้ไล่คุณออกเยอะขนาดนี้ คุณจะให้ฉันทำยังไง นึกว่าเรียกมาเพราะมีเรื่องอะไรแค่นี้เหรอ ที่แท้ก็แค่เรื่องแค่นี้ คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ เรื่องพวกนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้ว นายจะไปไหนยะ กลับมาคุยกันให้เสร็จก่อน เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ พรุ่งนี้ก็ยังไม่สาย ตอนนี้เราไปหาฟ่านหงก่อนดีกว่า มาพบใครคะ ฟ่านหงครับ ท่านชู ตอนนี้เจ้านายกำลังติดต่อรับแขกอยู่ ผมจึงรับหน้าที่ดูแลท่านก่อนนะครับ พี่หลางลงมารับเองเลยเหรอเนี่ย ผู้ชายคนนี้เป็นใครกัน ท่านชู เชิญนั่งก่อนครับ ส่วนเรื่องก่อนหน้านี้ได้โปรดอย่าเอาความเลย ไม่ต้องคิดมาก ไปหรอกครับคุณหง แล้วคุณเชิญผมมาในวันนี้มีเรื่องอะไรเหรอ เว่ยฝู ฟ่านหงเด็กหนุ่มคนนี้เหรอที่จะให้มาประลองกับข้า ดูอ่อนแอปกปิดแบบนี้ แกกำลังล้อเล่นข้าอยู่หรือไง ถึงจะเบาบางมากแต่ร่างกายของตาแก่นี่มีลมปราณอยู่ แสดงว่าเขาเพิ่งจะเข้าสู่ขั้นแรก คุณหงนี่มันเรื่องอะไรกันครับ คือว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ ตอนแรกนี้แก๊งของผมจินเต๋อกำลังแย่งเขตแดนกันอยู่ ตอนนี้ยังคงตกลงกันไม่ได้ สุดท้ายพวกเราก็เลยใช้วิธีประลองเพื่อตัดสินกันนะครับ ให้ส่งนักสู้มาแต่ละฝ่ายละหนึ่งคน ถ้าหากว่าใครชนะก็จะได้พื้นที่นั่นไป แต่ผมไม่ยินดีว่ามาฝั่งนั้นจะได้ ได้ยินว่าฝั่งนั้นได้ยอดฝีมือมาก็เลยให้พวกผมมาประลอง เพื่อที่จะหาตัวแทนไปสู้สินะครับ สมแล้วที่เป็นท่านชู ที่จริงแล้วพื้นที่ตรงนั้นมันสำคัญกับธุรกิจของผมเอามากๆ ถ้าหากว่าได้มาชีวิตของผมจะต้องรุ่งเรืองขึ้นอีก10 เท่าแน่นอน แล้วท่านเว่ยฟูผู้นี้ก็เป็นยอดฝีมือเช่นกัน ท่านชูท่านเว่ย พวกท่านช่วยประลองกันหน่อยได้ไหม ว่าใครจะชนะ ตามที่ผมสัญญาให้1 ล้านหยวนเหมือนกัน ฟานหง เจ้าคิดว่าข้าจะยอมเสียแรงเปล่ากับแค่เงิน1 ล้านหยวนนั่นเหรอ1 ล้านมันไม่พอสำหรับฝีมือของท่านแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่าใครได้ไปประลองผมจะจ่ายเพิ่มให้อีก5 ล้านหยวน ถ้าหากว่าเราได้ที่ดินผืนนั้นมา เราก็จะสามารถทำเงินได้เป็นพันๆล้าน อีกแค่เงินไม่กี่ล้านแค่นี้เล็กน้อย5 ล้านเลยงั้นเหรอ ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเรานั้น แค่เงินแสนก็ยังไม่เคยแตะต้องเลย ยิ่งพอข้ามสู่โลกเซียนแล้ว ความคิดเกี่ยวกับเงินก็ไม่มีอีกเลย คิดไม่ถึงเลยว่าเราจะได้เงินก้อนโตมาง่ายดายเพียงนี้ ไหนๆเราก็มาแล้วแถมเงินยังสามารถเอาไปแบ่งภาระของครอบครัวได้ อีกอย่างเราเองก็มีเรื่องที่ต้องรบกวนฟ่านหงอยู่เหมือนกัน ฟ่านหง ข้าขอถามเจ้าหน่อย คนที่ฝั่งศัตรูพามาด้วยนะสามารถเอามือวางไว้บนแผ่นไม้ และทำให้แผ่นไม้แตกละเอียดได้ใช่หรือไม่ ใช่เลย แบบนั้นเลยครับ ตอนแรกพวกเราว่าจะลงมือในตอนจบ แต่ไม่คิดว่ามันจะเก่งมากขนาดนี้ เลยให้อาหลางเองยังไม่ทำอะไรไม่ขนาดอาหลางเองยังทำอะไรไม่ได้ สิ่งนั้นเรียกว่าพลังลม พลังปราณดีแล้วที่พวกเจ้าถอนตัวออกมา ไม่อย่างนั้นพวกเจ้าคงไม่รอดแน่ พลังปราณมันคืออะไรอะครับ ไอ้หนู เจ้ารู้จักพลังปราณหรือไม่ เจ้าอย่ามาประลองกับข้าให้เจ็บตัวเปล่าๆเลย ที่พวกเรารู้จักกันทั่วไปพลังปราณนั้น เหมือนกับพลังปราณที่อยู่ในนิยายเหมือนกับไม่เป็นกำลังภายใน พลังปราณก็คือ พลังภายในที่ปลดปล่อยออกมาสู่ภายนอกจากเส้นลมปราณที่อยู่ภายในร่างกาย สำหรับผู้ที่ฝึกปรยุทธ์มานาน เส้นลมปราณจะได้รับการทะลวงเปิดออก ให้เกิดพลังขึ้นมา ลึกล้ำซับซ้อนขนาดนี้เชียว แต่มันก็แค่ของหลอกเด็ก หนทางเดียวยังมีอีกยาวไกลยิ่ง ส่วนคนที่สามารถทำลายแผ่นไม้นั้นได้ก็คงมีลมปราณพอตัวอยู่เหมือนกัน ดูท่าก็คงจะพอมีความรู้อยู่บ้าง แต่เจ้าเองก็ปากดีไม่เบา ที่กล้ามาพูดพลังลมปราณนั้นเป็นแค่ของเด็กเล่น ข้าต้องใช้เวลาถึง10 ปีกว่าจะก่อลมปราณได้ แกบังอาจมาพูดอย่างนี้ได้ไง คนบางคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในแค่กะลา คิดว่าตัวเองใหญ่คับฟ้า แต่แท้จริงแล้วก็อยู่ในแค่กะลาใบเล็กๆ ช่างเป็นเด็กที่จองหองเสียจริง ข้าว่าแค่การรวบรวมลมปราณเจ้าก็ยังทำไม่ได้เสียด้วยซ้ำ รีบบอกมาซะว่าเจ้าจะมาจากที่นี่ เพื่อเป็นเจ้าศิษย์ของ เอ้ย เดี๋ยว เพื่อว่าเจ้าจะเป็นศิษย์ของเพื่อนข้า ข้าจะได้ทำเพียงแค่สั่งสอน และนี่น่ะเหรอพลังลมปราณ ท่านเว่ยช่างแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ วิธีแบบนี้มันหลอกได้แต่พวกเด็กน้อยเท่านั้นแหละ ฉันว่าแกไปฝึกอีกสัก10 ปีแล้วค่อยมาขู่ฉันดีกว่านะ ท่านชู ผมว่าท่านอย่ายั่วโมโหท่านเว่ยดีกว่านะครับ เจ้าหนู ถ้าไม่เห็นแก่หน้าของฟ่านหงป่านนี้ คอแกคงขาดไปนานแล้ว เจ้าบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้เองนะ
เออ
นี่คืออาวุธวิเศษ ดูซิว่าแกจะต้านได้สักกี่น้ำแต่นี่มันอะไรกัน โอ้ จะเอามาให้ฉันกันเหรอ หินโสโครกที่แกคิดว่าเป็นอาวุธโบราณนั่นน่ะ สามหาว ท่านชูรีบหลบเร็วเข้า แกเสร็จฉันแน่ นี่มันอะไรกัน
ไม่ได้อยู่แต่ว่าเพื่อนเป็นรอเรืออย่างเมื่อวานเนี่ย
ใบชางั้นเหรอ ลมปราณช่างแข็งแกร่งยิ่ง
แต่เสียงอะไรอะได้หมด
เจ้าจะต้องไม่ได้เป็นแค่ศิษย์แน่ๆระดับเจ้ามันปรมาจารย์ชัดๆนี่คือพลังที่แท้จริงของท่านชูหรือเนี่ย
น้ำเสียงอะไรเงี้ย
ในเมื่อแกแพ้แล้ว แผ่นทองแดงนั่นฉันขอแล้วกัน
แข่งแล้ว
มีปัญหาอะไรไหม ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าน้อยไม่กล้าเป็นปัญหากับท่านหรอก หากว่าท่านปรมาจารย์ต้องการสิ่งนั้นก็เชิญเอาไปได้เลย แผ่นทองแดงนี้คงถูกฝังไว้
ตั้ง2 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ย
ในที่ที่มีพลัง หยินเข้มข้นมากกว่าพันปี ถึงมันจะไม่ได้วิเศษอะไรมากมาย แต่ก็มีพลังหยินเคลือบไว้อยู่ล้นหลาม มันสามารถเอาไว้หลอนประสาทผู้คนได้
ไม่ค่อยว่างนะ
ฉันจะถือว่าสิ่งนี้เป็นคำขอโทษ แต่แน่นอนว่าถ้าหากว่าแกยังไม่พอใจ ฉันก็พร้อมเสมอนะ ทองแดงแผ่นนี้อาจจะเป็นอันตรายต่อคนธรรมดา แต่ว่ามันมีพลังที่บริสุทธิ์ที่เป็นประโยชน์กับเรา โคตรเซียนเกณฑ์กลับมาเกิดใหม่ โปรดติดตามตอนต่อไป